เวลาที่เราเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่านะครับ ผมอยากให้ทุกคนนึกถึง3ข้อนี้ ข้อแรก เรากล้าไหม เรากล้าเล่นกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าไหม กล้าเลี้ยงหลบไหมกล้ายิงไหมกล้าส่งไหมกล้าทำสิ่งต่างๆทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ผมไม่รู้แม้แต่ตัวเราเองก็คงไม่รู้แหละ เราไม่รู้ว่าทำได้ไหมเรารู้แค่ว่าเรากล้าทำและเราลงมือทำผลลัพธ์ยังไง อย่าเพิ่งไปสนใจมันโอเคนะกล้าก่อน อยากเลี้ยงหลบเลี้ยงเลย จะหลบไม่ได้ช่างมันนะครับ เลี้ยงก่อนเลี้ยงหลบก่อนอยากยิงประตูยิงเลย ยิงเข้าไม่เข้า ไม่ต้องสนใจช่างมัน โอเคนะผมต้องการให้ทุกคนโฟกัสแค่ความกล้าเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าหรือทีมที่เก่งกว่า ต่อมาข้อที่2เราได้ทำอะไรบ้าง เวลาที่เราเล่นบอลเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเราก็เล่นบอลใช่ไหม เราทำสิ่งต่างๆแต่เรารู้ตัวไหมว่าเราทำอะไรบ้าง ที่เราฝึกมาเนี่ยเราได้เอาไปใช้ไหม ฝึกยิงประตูได้เอาไปใช้ไหม ฝึกสับขาหลอกได้เอาไปใช้ในสนามจริงไหม ฝึกอะไรอีกฝึกมองรอบๆตัว ฝึกความเร็ว ฝึกกระโดด เราได้เอาไปใช้ในสนามจริงไหม และเรารู้ตัวไหมเรากำลังใช้มันอยู่ หลายคนเล่นตามความคุ้นชินนะครับแล้วก็แบบ สงสัยนะว่าโอ้ผมฝึกมานานแล้วทำไมไม่ได้ คำถามคือฝึกอะไร แล้วเวลาเอาไปใช้อ่ะได้ใช้ตามที่ฝึกมาหรือเปล่า ตรงนี้นะครับมันอยู่ที่สติอยู่ที่การรับรู้ความรู้สึกตัวของทุกๆคน ผมไม่รู้หรอกว่าทุกคนฝึกอะไรมาบ้างมากแค่ไหนผมรู้อย่างเดียวคือทุกคนต้องตั้งคำถามตัวเองอ่ะตั้งคำถาม ว่า สิ่งที่เราฝึกมาได้เอามาใช้ในสนามจริงไหม แล้วพอมาใช้แล้วอ่ะมันเป็นยังไงบ้างเอาแค่นี้นะครับไม่ต้องสนใจว่าได้ไม่ได้ แค่เราเอามาใช้ แล้วดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงเช่นฝึกสับขาหลอกมา100 ครั้งอย่างเงี้ย พอเอาไปใช้ในสนามจริงเป็นไงครับ หลอกได้บ้างไม่ได้บ้าง หลอกในจังหวะนี้ได้แต่ติดขัดพันแข้งพันขาหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นเฮ้ยพอหลอกแล้วมันตื่นเต้นเป็นไง ได้ข้อมูลแล้วรู้แล้วว่าเฮ้ยหลอกแล้วมันตื่นเต้นเป็นไงครับก็เอามาฝึกให้ดีขึ้น ฝึกให้คล่องให้ชำนาญมากขึ้น เผชิญหน้ากับเหตุการณ์นั้นบ่อยๆโอเคนะ แล้วร่างกายของเราความรู้สึกเราจะคุ้นชินคุ้นเคยรู้ว่าโอเค มันก็เป็นอย่างนี้แหละสับขาหลอกทีไรมันก็ตื่นเต้น จนเราจะ คุ้นชินแล้วก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอีกต่อไปนะครับเพราะว่าสมองเราอะได้รับข้อมูลแล้วที่สมองเราตื่นเต้นโอ้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ทำไงดีฉันรู้สึกตื่นเต้นไม่เคยเจอพวกมาก่อนใช่เราไม่เคยเจอพวกมาก่อนนะครับเราเลยตื่นเต้นสมองมันได้หลั่งสารหลั่งฮอร์โมนอะไรก็ไม่รู้มา ไหลผ่านร่างกายทั้งทั่วร่างนะครับ ทำให้เราเกิดความรู้สึกนั้น มันก็แค่การตอบสนองทางกายโอเคไหม สรุปก็คือเราก็ไม่ได้แบบ เป็นคนที่ไม่เก่งหรือว่ามีผลงานที่ไม่ดี หรือว่าโชคร้ายอะไรนะครับมันก็แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไป ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดความรู้สึกนี้หลายๆครั้งแล้วมันก็ผ่านมาเรื่อยๆ แต่ที่มันรู้สึกว่ามันยังอยู่อ่ะเพราะมันผ่านมาแล้วแล้วเราก็ยังยึดติดอยู่ใช่ไหม เราคิดว่าทำไงดีนะมันโอ้ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับมันก็เป็นเพียงความรู้สึกร่างกายเฉยเราก็แค่รับรู้ว่าโอเคมันก็เกิดอย่างเงี้ยประจำอ่ะ มันเหมือนกับว่าเรากินพริกอ่ะ พริกเผ็ดๆน่ะ เราห้ามให้มันเผ็ดไม่เผ็ดได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้ใช่ไหม ยกเว้นไปกินพริกที่มันไม่เผ็ดหรือว่าไปกินอย่างอื่นโอเคไหม ดังนั้นน่ะมันเป็นธรรมชาติของโลกนี้ธรรมชาติของร่างกายเรานะครับที่แบบพอเจอเรื่องในแนวนี้เรื่องที่มันตื่นเต้นเรื่องที่มันแบบไม่เคยเจอมาก่อน มันจะรู้สึกประมาณนี้โอเคนะ บางคนรับรู้ได้ไวแบบปรับตัวได้ไวร่างกายปรับตัวได้ไวนะครับก็ตื่นเต้นน้อยลง เล่นนิ่งหรือที่เรามีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าต้นทุนเขาดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพัฒนาไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นให้เราเผชิญกับเหตุการณ์นั้นบ่อยๆโอเคไหม ต่อมาข้อที่3นะครับ เราได้พัฒนาอะไรบ้าง เวลาเราฝึกยิงประตูอย่างเงี้ย เราพัฒนาอะไรบ้าง ไม่ได้หมายความว่ายิงเข้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้หมายความว่ายิงเข้าอย่างเดียวนะ เพราะว่าคำว่ายิงเข้าอ่ะใครๆก็รู้ใช่ไหมทุกคนก็อยากยิงเข้าแต่ส่วนใหญ่เป็นไงยิงไม่เข้าถูกไหมพอยิงไม่เข้าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายทำไมฝึกแล้วไม่ได้สักทีโมโหตัวเองนะครับ ทั้งที่เราฝึกมาดีแล้วมันดีแล้วนะครับที่เราฝึกอ่ะ เพียงแต่เป้าหมายในการที่ให้ลูกบอลเข้าประตูอ่ะมันมีปัจจัยอื่นเช่นผู้รักษาประตูเก่งกว่าอย่างเงี้ย แขนขายาวกระโดดปัดได้ทุกลูกทั้งที่เรายิงเข้าสามเหลี่ยมแล้วนะ เป็นไงครับผู้รักษาประตูเร็วอย่างเงี้ย หรือว่าเรายิงเบาไปเข้าสามเหลี่ยมแล้วนะแต่ยิงเบาไปผู้รักษาประตูก็เลยกระโดดไปเซฟทัน หรือว่านะครับหรือว่าเราฝึกยิงเข้าสามเหลี่ยมมันยังดีเลยแต่ลมนะครับลมพัดพายุทอร์นาโดมาจากไหนไม่รู้ปัดบอลไป หลุดออกนอกกรอบอย่างเงี้ยก็มีผลโอเคไหม หรือฝึกยิงเข้าสามเหลี่ยมมายังดีนะครับ แต่พอเหตุการณ์จริงแข่งจริงแบบโหตื่นเต้น เอาเวลาเตะแป๊กลนอะไรอย่างงี้เห็นไหม มีปัจจัยอื่นเกี่ยวข้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราฝึกมามันไม่ดี ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ ให้เราทำต่อไป และตั้งเป้าหมายที่ไม่ใช่คำว่า ตั้งเป้าหมายความสำเร็จนะที่ไม่ใช่การยิงเข้าประตูอย่างเดียวอ่ะ ให้ลดลงมานิดหนึ่งครับ เช่น กล้ายิง ไม่รู้ล่ะผมยิงไม่เข้าแต่ผมกล้ายิงอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ เรากล้ายิงไป10ลูกเป็นไง โอกาสยิงเข้าเป็นไง ก็มากขึ้น แต่ถ้าฝึกมาอย่างดีนะครับไม่กล้ายิง กล้ายิงแค่ลูกเดียวเป็นไงครับ รู้กันอยู่เลยนะครับว่าแบบมันต้องเข้าแค่ลูกเดียวต่อให้มันเข้า โอเคไหม ดังนั้น เวลาที่เราฝึกอะไรก็ตามนะครับ เลี้ยงบอลเลี้ยงหลบส่งบอลเดาะบอล รับบอลยิงประตูต่างๆทำไม่ได้ อย่าเพิ่งกังวล ให้เราพิจารณาว่าเรากล้าทำไหม ถ้ากล้าทำโอเคเราพัฒนากันแล้วพัฒนาแล้วนะครับเราเล่นเก่งขึ้นแล้ว ตอนแรกอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนไม่กล้าหรอกนะแบบ กังวลอะไรก็ตามอ่ะ แต่ตอนเนี้ยเรากล้าแล้ว อยากทำอะไรเราได้ทำเรากล้าทำคู่ต่อสู้เก่งแค่ไหนเรากล้าที่จะสู้ แค่นี้นะครับเราพัฒนาแล้วพัฒนาขึ้นแบบ มหาศาลนะไม่ใช่แบบโอ้ก็กล้าขึ้นไม่ใช่นะครับเราพัฒนาขึ้นมหาศาลเพราะอะไรมันพัฒนาด้านความรู้สึกจิตใจของเรา และเชื่อผมไหมเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบแนวนี้หลายๆครั้งเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งๆหลายๆครั้งอ่ะแล้วเรากล้าสู้อ่ะ มันจะไม่มีสักครั้งเลยเหรอที่เราจะทำได้ อย่างน้อยมันก็แตกต่างกว่าคนที่ไม่กล้าหรือโอเคไหม มีหลายคนที่เล่นบอลเก่งแต่ไม่กล้าเล่นกับคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าหรือเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าหรือเจอเหตุการณ์ที่แบบ มันบีบบังคับ แต่เราเป็นคนที่กล้า แล้วเราไม่ได้กล้าแบบ มโนขึ้นเองหรือว่าแบบโม้ไปวันๆไม่ใช่เราฝึกด้วย นั่นคือ เหตุผลนั่นคือแบบหลักฐานชั้นดีว่า เราพร้อมที่จะทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จได้ ถึงไม่ได้ มันก็เป็นบันไดอีกขั้นหนึ่ง ที่ทำให้เรามั่นใจตัวเองภูมิใจในตัวเองว่า เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุการณ์ในแนวเนี้ยมันตื่นเต้นมันเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่า เราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้กับมัน และแน่นอนนะครับว่ามันจะมีปัจจัยอื่นเช่น ยิงได้มากขึ้นเดาะบอลได้มากขึ้นปริมาณการฝึกความหนักในการฝึกวิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะครับ อย่าไปเน้นว่าเราทำได้ไม่ได้ เพราะพอมันตัดสินอย่างนั้นมันก็ 80% 90% มันก็แบบ มันไม่ได้อะพอมันไม่ได้แล้วเราก็ล้มเลิกถูกไหม ให้เราเปลี่ยนจากเป้าหมายว่าได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเราพัฒนาอะไรมากขึ้น เราทำได้ดีมากขึ้นไหมเราทำได้เร็วมากขึ้นทำได้หลายครั้งมากขึ้นไหมเดาะบอลจาก2ทีเป็น3อย่างเงี้ย ก็ถือว่าพัฒนา โอเคนะ ส่งบอลก็ได้ง่ายๆอ่ะ ตอนแรกแบบส่ง ไม่มีทิศทางนะครับต่อมาโอเคส่งแม่นขึ้นแล้ว และแน่นอนนะครับมันจะมีคนที่แบบ มารุมเร้าเรามันแบบ เอ้ยทำไมทำแบบนี้ เร็วหน่อยสินู่นนี่นั่น ให้เราทำความเข้าใจกับเขานะว่าเขาต้องการให้เรา เร็วขึ้น แต่อย่าลืมว่านะครับว่านั่นคือตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา ต้องโฟกัสที่ตัวเอง เพราะถ้าเรา มัวแต่เอาตัวเองไปโฟกัสที่คนอื่นอ่ะ เราจะไม่มีตัวตนเราจะแบบ ไม่รู้ว่าเล่นบอลเพราะอะไร คุณเชื่อไหมเราเชื่อไหมเราไม่รู้ว่าเล่นบอลเพราะอะไรอ่ะ ทำไมถึงยังเล่นบอลอยู่อ่ะ ทำไม แน่นอนว่าอยากเล่นชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมยิ่งเล่นมันยิ่งแบบ มันยิ่งเบื่อมันยิ่งแบบทุกข์ใจอ่ะ แล้วเราก็หาเหตุผลไม่เจอนะครับแต่ก็ยังเล่นมันอยู่แล้วก็เจ็บซ้ำๆอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนนึกถึงตอนที่เล่นบอลครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกยังไงอ่ะ เราเล่นเพราะว่าฟังคนอื่นหรือเปล่าแบบให้เล่นหรือว่า ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เปล่า เราเล่นเพราะว่าเราชอบรู้สึกแบบเห็นอะไรสักอย่างดีๆในมันโดยที่แบบเราไม่ต้องกังวลว่าจะโดนจริงหรือว่าจะ โดนแตะลอดขาหรือกังวลอะไรก็ตามแล้วก็แค่แบบเห็นลูกบอลลูกกลมๆแล้วก็ได้เอาเท้าแตะมันน่ะ แค่ได้สัมผัสมันก็มีความสุขแล้วอ่ะบนสนามหญ้า นึกออกไหมครับ แล้วนั้นนะครับสรุปเลย ต้องกล้าเล่น เราทำอะไรบ้าง เราได้เอาสิ่งที่ฝึกมามาใช้ไหม แค่เราได้เอาสิ่งที่ฝึกมามาใช้เรามีความสุขทันทีเลยนะครับเรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองทันทีเลย เช่นฝึกสับขาหลอกมาแล้วอะไรไปใช้ในสนามจริงแค่นั้นนะครับ มีความสุขมากๆเลย ลองนำไปใช้ดูอะฝึกอะไรมาก็ไปใช้ในสนามจริงแค่นั้นนะครับไม่ต้องสนใจนะว่าแบบจะได้ไม่ได้ก็แค่ทำนะครับไม่ทำจะรู้ไหมอะ เหมือนเราไม่เคยเล่นบอลน่ะ ตอนเด็กๆเราไม่เคยเล่นบอลน่ะ เรารู้ไหมมันสนุกก็ไม่รู้ถูกไหมจนเราได้เล่นจน เราก็รู้สึกว่าก็สนุกดีนะจนเราเล่นมาถึงทุกวันเนี้ย บางคนนะครับจากประสบการณ์มา ไม่เคยเล่นกีฬาเตะบอลหรือไม่เคยเล่นกีฬาอะไรอะไรก็ตามอ่ะตีแบดเล่นบาสอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเอาเฮ้ย ผมเห็นนะครับผ่านไปเดือนนึงโอ้โหเล่นเก่งมาก เล่นเก่งมากๆเลยนะแบบตอนแรกแบบ ไม่ได้เล่นกีฬาเลยนะ แต่แบบพอเขาจับทางได้เขารู้สึกแบบ มุ่งมั่นในสิ่งนี้รู้สึกแบบชอบในมันอ่ะ เขาเก่งทันทีเลยนะแบบแค่เดือนเดียวนะ ซึ่งต่างจากคนที่แบบฝึกมาเป็นปีแบบ ฝึกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโห เห็นไหมครับ พอมันชอบมันมุ่งมั่น เดือนเดียว ฝึกจากฝึกเป็นปีย่อมาแค่เดือนเดียว เห็นอะไรไหมครับ ความมุ่งมั่น ความชอบมันมีผล ความภูมิใจความรู้สึกดีที่ได้ทำในสิ่งนั้นน่ะ ให้เรารักษาอารมณ์นี้ไว้นะครับ อย่าให้คนอื่นมาแบบ ทำให้เราไขว้เขวโอเคนะ เหมือนเราเล่นบอลน่ะเราเหนื่อยอ่ะทำไมถึงยังเล่นอยู่ทำไมยิ่งเหนื่อยยิ่งอยากเล่น โอเคไหม มาอย่างที่3นะครับ เราพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง เช่นเรายิงแม่นขึ้น กล้ายิงมากขึ้น กล้าเลี้ยงมากขึ้น กล้าส่งมากขึ้นผมเน้นคำว่ากล้าเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุหลักๆที่จะทำให้เรา ได้รับสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยได้อยากยิงแม่นไหมล่ะ อยากเลี้ยงหลบเก่งๆไหมล่ะ อยากส่งบอลแม่นๆไหมอยากเดาะบอลได้ไหม อยากวิ่งเร็วไหมอยากวิ่งอึดไหม เรากล้าไหมล่ะ กล้าที่จะฝึกอย่างหนัก กล้าที่จะแบบไม่สนใจคนที่ว่าเราว่าโอ้ขี้เลี้ยงนู่นนี่นะกล้าไหม ซึ่งเรากล้า มันจะได้รับอัตโนมัติ เพียงแต่รอเวลาให้เราก้าวไปถึง และเราไม่ใช่แค่คำว่ากล้าหลังจบคลิปนี้นะครับ เราลงกล้าในทุกวัน ทุกชั่วโมงทุกวินาทีทุกลมหายใจ ให้เราสำรวจตัวเองนะว่าเรากล้าทำสิ่งต่างๆอะไรบ้าง แต่อย่ากล้าไปเตะเขานะอันนี้ไม่ถูกต้องโอเคนะ ดังนั้นทุกคนเก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็แค่ติดขัดติดกับดักทางจิตใจอ่ะ คนอื่นส่งกับดักมาอย่างเงี้ยเราก็ไปตกหลุม ผมจะมาดึงทุกคนออกจากหลุมแล้วก็ให้ทุกคนก้าวต่อในชีวิตฟุตบอล แล้วทำให้ทุกคนพบตัวเองว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่แบบ เราไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแค่นั้นเอง ทางออกก็คือ ลองดู กล้า ไม่มีอะไรเสีย ชีวิตหนึ่งอย่างน้อยได้กล้าทำในสิ่งต่างๆที่มันรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังตามหาในชีวิตก็ได้ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นจากประสบการณ์ชีวิตของฟุตบอลของผมนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ได้รับแนะนำดีๆอะไรที่ อยากแนะนำผมก็แนะนำมาได้ อะไรที่รู้สึกว่ามันชอบมันเป็นประโยชน์มากเลยก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ